ค่ะ อันนี้เราก็จะพามาชมการขยายคัสซีเดิมนะคะ เอฟ เอ็ม สองสองหนึ่ง นะคะ จาก อู่ขยายคัสซีนะคะ นี่เราก็ทำการขึ้นแท่นแล้วเรียบร้อยนะคะ เห็นช่างแจ้งว่ามันมีคัสซีบิด คัสซีไม่ตรงสเปคไม่ตรงรุ่นนะคะ แล้วสองฝั่งขนาดมันไม่เท่ากัน ช่างก็ได้ทำการขยายแล้วก็ดัดไว้นะคะ ก็ทำเต็มกำลังค่ะ จะเอาให้งานออกมาดีที่สุดนะคะ นี่ นี่ไปใกล้ไม่ได้นะจ๊ะ บางแก้วเฝ้าอยู่ ตาเม็ดมา
หาขอนไม้หาอะไรมาลองเร็ว เอาขาขาติดตั้งไร้สายสาย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปไว้สายแล้วผมให้ เอาขาขาเลยนะ ต้องไปดูกล่องปืนก่อนของปืนกี่บาทนะ
สวัสดีครับ น้องกลับมาแล้ว คัสซีเตรียมวางหัวซีรีส์เจ็ดร้อยนะครับ เฮ้ มองเห็นไหมเนี่ย ร้อน นี่รับกลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้น้องอยู่อู่แล้ว ให้ดูนะคะนี่ ช่วงที่ทำสีตึงตึงตึงน่าจะเป็นช่วงที่ยืดขยายออกมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นคัสซีตัวที่เรา เอาไปไว้ที่อู่วันก่อนนู้นนะจ๊ะ อาทิตย์ก่อน เราก็จะติดตั้งมาให้เราอย่างนี้เลย เห็นไหมแหนบเนิบ พร้อม นะคะ
ไปไปไป
อันนี้จะเป็นตัวคัสซีเลยจ้า เยอะ เราก็ติดตั้งแล้วก็ยึดมาให้อย่างนี้นะ เนียนไหม ย้อนแสง นะจ๊ะ นะจ๊ะ เขาก็จะติดตัวโอบตัวอะไรมาให้เราเลยนะคะให้ตรงสเปค เวลาเราวางหัววางเครื่องก็พอดีเป๊ะๆเลย เดี๋ยวนะหารอยต่อก่อน นี่เห็นไหม เขาจะมีรอยต่อ ที่เขาก็จะเจาะ นู่นนี่นั่นมาให้เราพร้อมเลยนะคะ ประมาณนี้นะเราติดตามกันตอนต่อไปจ้า เดี๋ยวเราจะยกเครื่องยกเกียร์ยกหัววางนะคะเร็วๆนี้ เอ้เราช่าง ทาสีดำกันสนิมเพิ่มไปอีกหน่อยนะครับ สวยเลย นี่ ขัดแล้วก็ทา นี่กันสนิมเข้าไปอีก ช่างเฟิร์สขอมือหน่อยช่างเฟิร์ส เก๊กเก๊กนิดนึง